อันนี้นะครับก็จะเป็นการดำเนินการเจาะเสาเข็มตรงบริเวณข้างๆวัดน้ำพุนะครับ ซึ่งก็อยู่ข้างตรงบริเวณ ซึ่งก็อยู่บริเวณข้างๆสะพานรถไฟทางคู่เส้นใหม่ที่ทำการก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ผู้รับเหมาก็ดำเนินการไปถึงจุดนั้นแล้วครับ ส่วนตรงบริเวณที่ผมกำลังหันให้ทุกท่านอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ มีการทำงานเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ นะครับ เหลือแค่รอให้ คอนกรีตมันแข็งตัวนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ จะขุดขึ้นมาเพื่อที่จะทำ footing ต่อไปนะครับ ตอนนี้ตรงบริเวณนี้ก็คือดำเนินการงานเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกท่านนะครับ ก็คือเขาก็ย้ายไปทำตรงข้างๆวัดน้ำพุตามที่ ผมถ่ายทุกท่านดูตั้งแต่ช่วงแรกๆนั่นแหละครับเนี่ยครับเห็นไหมครับกำลังดำเนินการอยู่ครับตอนนี้ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านลงพื้นที่นะครับ จากช่วงบันไดม้านะครับ จุดเริ่มต้นสัญญาที่สามขีดหนึ่งนะครับ เป็นการลงพื้นที่ยาวไปจนถึงตรงบริเวณสถานีมวกเหล็กเลยครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าสัญญาที่สามขีดหนึ่งของเราเนี่ยช่วงจากบันไดม้าไปถึงมวกเหล็กตอนนี้เขาทำอะไรไปบ้างแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นตรงบริเวณที่เส้นทางพาดผ่านมาทางแถวแถวสวนแก้วมังกรนะครับ ตอนนี้ตรงบริเวณจุดนี้ก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการเพิ่มนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับ ช่วงมอหลักหินถึงหมู่บ้านลงกุลีตอนนี้ก็ ยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่นะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามฝั่งมาที่ หลังสถานีกลางดงยาวไปจนถึงตรงบริเวณโรงงานยาหม่อง แล้วก็จุดที่เส้นทางรถไฟทางคู่ ลดระดับลงมาเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นระดับดินนะครับ ที่เขาสร้างไว้ตอนนี้ที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อกันนั่นแหละครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านลงพื้นที่ไปถึงตรงบริเวณนู้นนะครับ เนี่ยครับตอนนี้นะครับช่วงตรงบริเวณออกจากสถานีกลางดงนะครับ ตอนนี้ผู้รับเหมาก็ เริ่มเข้ามาพื้นที่แบบจริงจังแล้วครับ ตอนนี้นะครับ เริ่มมีการมาปรับระดับหน้าดินให้ ได้ขนาดพื้นที่เท่ากับ คันดินที่จะทำจริงๆแล้วครับตอนนี้นะครับ ทางผู้รับเหมาก็เริ่มมาเติมดินเพิ่มในจุดที่มันเป็น หลุม แล้วก็จุดไหนที่มันสูงกว่าก็เริ่มปรับให้มัน ได้ในระดับที่เท่าๆกันแล้วครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีรถดัมนะครับ แล้วก็รถแบ็คโฮนะครับ เข้ามาปรับพื้นที่นะครับ เข้ามาเติมดินในบริเวณต่างๆ ให้ได้ระดับเท่ากันนะครับ ส่วนตรงบริเวณเส้นทางที่ผมขี่ตรงนี้จะเป็นทางบริการนะครับ ซึ่งแนวเขตก็จะอยู่ตรงตำแหน่งประมาณแถวๆที่รถดำจอดอยู่นะครับ ก็คือ อยู่ข้างเส้นทางรถไฟทางไกลแล้วครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ ทางผู้รับเหมาก็เริ่มนำกองหินกองดินเริ่มมาเท เข้าไปในจุดที่จะทำการก่อสร้างแล้วครับตอนนี้ ระยะทางนะครับจากตรงบริเวณ ตรงจุดสถานีกลางดงนะครับไปจนถึงโรงงานยาหม่องเนี่ยก็จะมีระยะทางประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรด้วยกันนะครับทุกท่านนะครับ ก็ตรงบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นเส้นทางระดับดินนะครับทุกท่านนะครับ พอเลยโรงงานยาหม่องไปนู่นแหละครับถึงจะเริ่มเปลี่ยนเป็นทางยกระดับนะครับแล้วก็จะขนานกันไปกับแนวรถไฟทางคู่ไปเลยนะครับทุกท่าน เนี่ยครับตอนนี้รถไถดินอะไรต่างๆเริ่มมาปรับแต่งพื้นที่แล้วครับเห็นไหมครับ ก็คือแนวเขตก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณที่รถไถกำลัง ไถตกแต่งตรงนั้นนะครับทั้งรถไถทั้งรถบดแล้วครับตอนนี้นะครับเริ่ม นำดินเข้ามาเติมแล้วก็ทำการบดอัดให้มีขนาดที่แข็งแรงแล้วก็ได้ขนาดตามที่ต้องการนะครับทุกท่าน เนี่ยครับตรงบริเวณนี้ตอนนี้ก็เริ่มมีการสร้างคันกั้นดินขึ้นมาแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับตอนนี้ก็ ผู้รับเหมาก็กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับทุกท่านนะครับ เนี่ยครับกำลังลุยกันเป็นจุดแรกๆเลยครับสำหรับจุดนี้นะครับ เนี่ยครับตรงตำแหน่งนี้ตอนนี้แบ็คโฮกำลังเริ่มปรับ หน้าดินแล้วครับก็น่าจะปรับให้มันเป็นคันดินขึ้นมาแล้วครับทุกท่าน ถ้าท่านดูคลิปของผมมาโดยตลอดนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าแต่ก่อนนะครับ ต้นสนตรงบริเวณข้างหน้าของเรานะครับก็จะมีเรียงกันด้วยกันทั้งหมดสี่ต้นนะครับ ตอนนี้นะครับตรงบริเวณที่เป็นแนวเขตในการก่อสร้างนะครับผู้รับเหมาก็ทำการตัดออกไปแล้วสองต้นนะครับตอนนี้ก็ เหลืออยู่แค่สองต้นนะครับที่เขายังไม่ดำเนินการเคลียร์ออกนะครับทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ยครับ เริ่มการเคลียร์เป็นเส้นทางชัดเจนแล้วครับหลังจากนี้นะครับผมเข้าใจว่า ในอีกไม่ช้าข้างหน้านะครับต้นที่อยู่ข้างๆอีกตรงจุดหนึ่งก็น่าจะเคลียร์ออกนะครับเพราะว่าถ้าไม่เคลียร์ออกนะครับมันก็จะเป็นปัญหากับระบบ เสาส่งไฟฟ้านะครับว่าถ้าเวลามีลมพัดมาก็อาจจะล้มทับเสาไฟฟ้าได้นะครับก็อาจจะมีผลในการ เดินรถในอนาคตด้วยกันนะครับทุกท่านเพราะฉะนั้นเขาก็คงจะต้องตัดออกนะครับแต่ว่าแค่ตอนนี้ยังไม่ดำเนินการนะครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่สองนะครับที่เริ่มขุดไว้เพื่อที่จะทำเป็นคันกั้นดินนะครับทุกท่านนะฮะตอนนี้ก็ขุดไว้แล้วนะครับเตรียมพร้อมที่จะ มาทำในอนาคตนะครับ ตรงตำแหน่งแถวนี้นะครับแต่ก่อนก็คือมีต้นกฐินขึ้นเขียวเลยครับตอนนี้ก็ ทางผู้รับเหมาก็เริ่มเคลียร์ออกให้เป็นพื้นที่โล่งเตียนอย่างชัดเจนแล้วครับแล้วก็ มีการเคลียร์ร่องทางให้เป็นขนาดเท่ากับ เขตของเส้นทางจริงๆแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับแล้วก็ตอนนี้ก็ กำลังดำเนินการเคลียร์พื้นที่ออกค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวในอนาคตก็คงนำรถอุปกรณ์เข้ามาเพื่อที่จะทำคันดินขึ้นมาให้ได้ระดับตามแบบที่ต้องการนะครับทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ยครับเริ่มเคลียร์ให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วครับตอนนี้ เท่าที่ผมลงพื้นที่สำรวจนะครับก็จะพบว่าตอนนี้นะครับผู้รับเหมาก็ มีการเคลียร์พื้นที่นะครับให้เท่ากับขนาดของเส้นทางที่จะสร้างจริงแล้วครับหลังจากที่แต่ก่อนก็คือ มีการแก้มาเคลียร์ร่องทางตรงบริเวณที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไว้ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็พื้นที่ข้างๆตอนนั้นก็คือ ยังไม่ได้มีการเคลียร์ออกนะครับแต่พอมารอบเดือนกุมภาพันธ์ตอนนี้ก็คือเริ่มมีการเคลียร์ต้นไม้ที่อยู่ในแนวเขตของเส้นทางให้ออกเป็นขนาดร่องทางตามที่จะก่อสร้างจริงแล้วนะครับทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ภายในปีนี้นะครับน่าจะเห็นความคืบหน้าตรงจุดนี้ขึ้นมาแน่นอนครับทุกท่านนะครับ หลังจากที่ปีก่อนนะครับเราลุ้นกันตลอดทั้งปีนะครับยังไม่ได้มีความคืบหน้านะครับสำหรับจุดนี้นะครับพอมาปีนี้ก็ดูท่าทางแล้วนะครับ น่าจะมารันจุดนี้แบบเต็มสูบแล้วครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ เริ่มเคลียร์ออกเป็นแนวเส้นทางชัดเจนแล้วครับทุกท่านนะครับก็ ยาวไปจนถึงหน้าโรงงานยาหม่องเลยครับหลังจากนี้ เนี่ยครับก็เหลือแค่ต้นหญ้าตรงบริเวณนี้นะครับก่อนถึงตรงบริเวณ พุ่มไม้ใหญ่ๆแต่ก่อนนะครับทุกท่านเห็นไหมครับก็ห่างกันประมาณสักร้อยเมตรเท่านั้นนะครับที่ยังไม่ได้ เคลียร์ออกนะครับทุกท่านนะครับแต่ว่าก็เคลียร์แป๊บเดียวนั่นแหละครับเพราะว่ามันเป็นแค่ต้นหญ้าตรงแถวนี้เฉยๆนะครับ เนี่ยครับพอมาถึงจุดนี้ก็คือทางผู้รับเหมาก็ เคลียร์เป็นร่องทางยาวอย่างชัดเจนนะครับถึงหน้าโรงงานยาหม่องนะครับทุกท่านนะครับ ก็ตรงจุดนี้ก็จะยังเป็นเส้นทางระดับดินอยู่นะครับจนกว่าจะถึงหน้าโรงงานยาหม่องถึงจะค่อยเปลี่ยนเป็นเส้นทางยกระดับนะครับทุกท่านนะครับ เนี่ยครับตรงบริเวณหน้าโรงงานยาหม่องเนี่ยมันก็จะมีทางขนาด เล็กๆนะครับเอาไว้สัญจรไปมาอยู่นะครับระหว่างช่วง กลางดงไปมวกเหล็กนะครับกันก็ต้องมารอดูนะครับว่า ตรงบริเวณหน้าโรงงานยาหม่องเนี่ยเขาจะมีการสร้างโครงสร้างเป็นแบบไหนกันนะครับทุกท่าน เพราะว่าเส้นทางยกระดับเนี่ยมันมาสิ้นสุดหลังโรงงานยาหม่องพอดีนะครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นนะครับตรงโรงงานยาหม่องเนี่ยเขาจะทำช่องลอดยังไงก็ต้องมารอดูกันครับผม เนี่ยครับทุกท่านเห็นไหมครับตอนนี้นะครับรถแบ็คโฮก็เข้ามาเปิดพื้นที่ไว้รอตรงบริเวณข้างๆโรงงานยาหม่องแล้วครับแล้วก็พอเลยรั้วตรงเขตบริเวณโรงงานยาหม่องออกไปนะครับตอนนี้ทางผู้รับเหมาก็เข้าพื้นที่นะครับมาเจาะเสาเข็มแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับตอนนี้ก็เริ่ม นำรถอุปกรณ์ต่างๆเข้ามาแล้วครับทุกท่านนะครับเท่าที่สังเกตเห็นนะครับจากที่แต่ก่อนที่ผมมาตอนเดือนมกราตอนนั้นก็ยังมีการทำเสาเข็มอยู่ตรงบริเวณหน้าข้างๆสะพานดำมวกเหล็กอยู่นะครับทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ มาถึงตรงบริเวณนี้แล้วครับถือว่าค่อนข้างที่จะมารวดเร็วอยู่เหมือนกันนะครับทุกท่านนะครับ ก็ในอีกไม่ช้านะครับก็น่าจะมีการมาดำเนินการงานเสาเข็มตรงจุดแถวนี้นะครับเพราะว่าเท่าที่สังเกตดูก็คือ รถแบ็คโฮมาเปิดพื้นที่ไว้รอแล้วครับ เนี่ยครับบรรยากาศของการรันงานเสาเข็มนะครับก็จะยาวไปจนถึงหน้าทางลงของรถไฟทางคู่เลยครับโดยรถไฟความเร็วสูงกับรถไฟทางคู่เนี่ยก็จะขนานกันไปตาม แนวเขตของเส้นทางเลยครับทุกท่าน เนี่ยครับทางลงของสะพานรถไฟทางคู่มวกเหล็กนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเชื่อมต่อไปถึงกลางดงนะครับทุกท่าน ตอนนี้ก็โครงสร้างของรถไฟความเร็วสูงก็มาก่อนแล้วครับตอนนี้ทางผู้รับเหมาก็เข้ามาทำงานเสาเข็มแล้วครับตรงจุดนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูแนวเขตตรงบริเวณนี้กันนะครับที่จะขนานกันไปกับแนวสะพานยกสูงของรถไฟทางคู่นะครับ ว่าผู้รับเหมาตอนนี้เขามีการดำเนินการไปยังไงบ้างนะครับโดยแนวเส้นทางก็จะผ่านตรงตึกร้างที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ข้ามถนนตรงนี้มาเลยครับทุกท่านนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะขนานกันไปกับ แนวเขตของรถไฟทางคู่สะพานยกสูงเลยครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้นะครับ เดือนกุมภาเนี่ยผู้รับเหมามีการทำอะไรไปบ้างนะครับสำหรับจุดนี้นะครับ เท่าที่ผมสังเกตเห็นนะครับเขามีการมาเคลียร์ต้นไม้ตรงบริเวณนี้ออกแล้วครับจากที่แต่ก่อนที่ ถ้าท่านติดตามคลิปผมนะครับ เรามาก็คือตรงจุดพวกนี้ก็ยังไม่ได้มีการมาเคลียร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับตอนเดือนกุมภาตอนนี้ก็ เริ่มมีการเข้าพื้นที่มาเคลียร์แล้วครับสำหรับตรงบริเวณจุดนี้นะครับทุกท่านนะครับแต่ว่าก็ เคลียร์ได้ไปจนถึงแค่ตรงบริเวณแยกข้างหน้าแค่นั้นเองนะครับทุกท่านนะครับยัง ไปถึงเขตบริเวณวัดน้ำพุตอนนี้ยังไม่ได้มีการทำการเคลียร์พื้นที่นะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็จะเคลียร์มาถึงแค่ตรงบริเวณทางแยกที่เป็น จุดที่ผมกำลังจะเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ทุกท่านดูนะครับว่าเขาเคลียร์ออกมาตอนนี้ถึงแค่ตรงบริเวณตรงไหนนะครับ เดี๋ยวถ้าดูมุมกล้องทางนี้จะเห็นชัดมากกว่านะครับเนี่ยครับ ร่องรอยของการเคลียร์พื้นที่ไว้นะครับทุกท่านก็เคลียร์มาถึงแค่จุดนี้อยู่นะครับ แต่ว่าแนวเส้นทางก็คือจะ ข้ามทางรถยนต์ตรงนี้ไปนะครับแล้วก็จะขนานไปกันกับ แนวของรถไฟทางคู่สะพานยกสูงตามนี้เลยครับทุกท่านนะฮะโดยจุดนี้นะครับ ก่อนที่จะถึงกำแพงวัดน้ำพุตอนนี้ก็คือ ยังไม่ได้เคลียร์นะครับสำหรับจุดนี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่ เข้ามารันงานเสาเข็มนะครับจุดนี้นะครับ เดี๋ยวในอนาคตอีกไม่ช้านะครับน่าจะมีการเข้าพื้นที่มานะครับเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ สังเกตเห็นก็คือทางผู้รับเหมาตอนนี้ก็จ่ออยู่ข้าง เมนของวัดน้ำพุแล้วครับทุกท่านนะครับ แล้วก็อีกไม่นานก็คงจะข้ามศาลาการประเรียนมาแล้วก็มาดำเนินการเจาะเสาเข็มบริเวณ แถวๆในวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในวัดน้ำพุนะครับแล้วก็ให้ทุกท่านดูอีกตรงจุดหนึ่งนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ ข้ามกำแพงมานะครับแล้วก็เข้ามาในอาณาเขตของวัดน้ำพุนะครับโดยแนวเขตก็จะไปตาม เส้นทางที่ผมขี่รถอยู่ตรงนี้เลยครับทุกท่านนะครับแล้วก็ จะผ่านตรงบริเวณหินลูกรังตรงนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านแล้วก็ จะผ่านตรงบริเวณหอระฆังข้างหน้าด้วยครับทุกท่านนะครับ แล้วก็จะข้ามถนนอีกทีนะครับแล้วก็จะผ่านศาลาสีแดงๆตรงข้างหน้าตรงนั้นนะครับแล้วก็จะ ไปถึงตรงบริเวณที่ทุกท่านมองเห็นเครนที่อยู่ข้างหน้าตรงนั้นแหละครับแนวเขตมันก็จะไปอย่างนั้นทุกท่านนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผู้รับเหมาก็ จ่อเข้ามาถึงใกล้ๆกับตัวศาลาแล้วครับทุกท่านนะครับอีกไม่ช้าก็คงจะเตรียมการที่จะมาเจาะตรงแถวบริเวณนี้นะครับทุกท่านนะฮะ เนี่ยครับตอนนี้ทางผู้รับเหมาก็ดำเนินการมาถึงจุดนี้นะครับทุกท่านนะครับแล้วจุดนี้ก็คือจะอยู่หลัง เมนวัดน้ำพุนะครับทุกท่านนะครับก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับถ้าเสร็จตรงจุดนี้ก็ น่าจะข้ามเข้าไปในอาณาเขตของบริเวณวัดน้ำพุแล้วครับ อ่าตรงบริเวณจุดนี้นะครับผมก็แนะนำให้ทุกท่านดูแล้วนะครับก็คือจุดที่ อยู่ข้างๆกับวัดน้ำพุแล้วก็ข้ามเส้นทางรถไฟทางไกลมาสักเล็กน้อยนะครับทุกท่าน จุดนี้ก็แต่ก่อนก็ยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่นะครับมีแค่การเคลียร์พื้นที่ไว้เฉยนะครับตอนนี้ก็ เข้าไปทำงานเสาเข็มนะครับส่วนจุดบริเวณแถวนี้นะครับมีการทำเสาเข็มเสร็จครบเรียบร้อยแล้วครับทุกท่านนะครับที่เหลือหลังจากนี้ก็ รอให้คอนกรีตนะครับเซตตัวหลังจากนั้นก็เตรียมขุด ขึ้นมาเพื่อที่จะทำเป็น หลุมสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ทำเป็นฐาน footing ขึ้นมาต่อไปเพื่อที่จะทำเป็นเสาตอหม้อนะครับทุกท่าน เนี่ยครับก็จะมีความคืบหน้าประมาณนี้นะครับสำหรับจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับข้ามไปอีกจุดหนึ่งก็คือ จะเลยสถานีมวกเหล็กไปนะครับไปถึงตรงบริเวณถนนหมายเลขสองสองสองสี่นะครับซึ่งจะอยู่ ข้างกำแพงโรงเรียนนายเรืออากาศนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตอนนี้นะครับทางผู้รับเหมาดำเนินการไปถึงไหนบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะพาทุกท่านขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปจากตรงนี้ก่อนนะครับทุกท่าน เนี่ยครับก็คือผู้รับเหมามีการทำงานเสาเข็มเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็คือถมไว้อยู่นะครับ พอคอนกรีตมันเซ็ตตัวหมดเรียบร้อยแล้วครับที่เหลือหลังจากนี้ก็ รอให้ทางผู้รับเหมาที่ทำงาน footing มาดำเนินการต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปข้ามถนนหมายเลขสองสองสองสี่นะครับแล้วก็ไปดูความคืบหน้าข้างๆกำแพงโรงเรียนนายเรืออากาศกันนะครับว่าตอนนี้ผู้รับเหมาทำอะไรบ้างนะครับก็เท่าที่ดูแล้วก็น่าจะ เตรียมพร้อมที่จะทำ footing ขึ้นมาแล้วครับทุกท่านนะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับโอเคครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ทางแอดเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ